สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนกำลังจะค่ำแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมา อัปเดตอาการผึ้งหลังจากที่เขาย้ายมา สถานที่ใหม่เนาะเขาย้ายมา ที่ผึ้งตอมไฟเนาะ ผึ้งผึ้งไปตอมไฟบ้านช่วงตีสี่ตีห้าเนาะ เขาได้ย้ายมามาอัปเดตเบิ่งว่า น้องๆผึ้งเพิ่นเป็นจังไดล่ะเพิ่นทำงานไป เพราะว่าเขาย้ายมาย้ายมาใหม่เนาะย้ายมาสถานที่ใหม่ ไปเบิ่งกันว่า ผึ้ง ส่วนที่เหลือล่ะครับเพราะว่ามีส่วนหนึ่งเพิ่นกลับไปที่เก่าเพิ่นเนาะ ทีนี้เรามาเบิ่งส่วนที่เหลือเนาะ ไปครับไปชมกัน นี่ครับรังนี่ รังนี่ครับ ที่เขาย้ายเขามา ย้ายมาใหม่เนาะย้ายมาจากสถานที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่ง บ่ไกลเลยครับ ย้ายมาบ่ไกลสามสิบเมตร เนื่องจากว่าผึ้งเพิ่นได้ไปตอมไฟตอนพวกช่วงเช้าๆเนาะ เขาก็เลยย้ายมาตรงนี้เนาะ ที่นี่เขาก็จะมาเบิ่งว่า ผึ้งที่เหลือนะเขา ที่เหลือเพิ่นเหลือมาเนาะเพิ่นเหลือเพิ่นมานำเนาะเพิ่นบ่หนีจาก กล่องเนาะบ่หนีจากกล่องผึ้งเนาะ ว่ามันเหลือหลายส่ำใดเขาก็ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งจักเทื่อเขาจะมาเปิดเบิ่งนะครับมื้อนี้ว่าน้องๆผึ้งที่เหลือเพิ่นทำงานบ่หรือจังใดแต่ว่าผมเห็นอยู่นี่ก็บินออกบินเข้า เพิ่นน่าสิทำงานเพิ่นส่วนที่เหลืออยู่แล้วครับนี่ มีส่วนหนึ่งไปก็ก็บ่หลายหรอกครับประมาณจัก สามสิบสี่สิบตัวนี่แหละผมมันผมก็ไล่เพิ่นหนีแหละเพราะว่าเพิ่นบ่สามารถมา อยู่ในกล่องของเฮานี่ได้เนาะบ่กลับมาบ่บ่ถูกแล้วเนาะก็เอาแต่ไว้แต่ส่วนที่เพิ่น เหลืออยู่ทำงานนี่แหละครับ เอาเฮาบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเฮาไปชมข้างในกันเลย ว่าน้องๆผึ้งเพิ่น เป็นจังไดเนาะแต่ก่อนก็มีรวงรังใหญ่แล้วแหละ ทีนี้เฮาก็จะมาเบิ่งเปิดชมว่า น้องๆผึ้งเพิ่นเป็นจังไดเหลือส่ำใด เฮามาเปิดชมกันเลย โอ้นี่ครับพี่น้อง เหลือหลายอยู่เพิ่นเฮ็ด รวงใหญ่แล้วนี่ครับนี่เก็บน้ำหวานใส่ รวงรังเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะ นี่ครับส่วนที่เหลือแล้วครับก็เหลือหลายแหละเพราะว่าเพิ่นหลงทางกลับไปหม่องเก่าเพิ่นก็จำนวนหน่อยเนาะ ก็มีจำนวนที่เหลือหลายหลายแล้วครับนี่ครับนี่ครับเป็นช่วงค่ำๆเนาะช่วงห้าโมงแลงจะหกโมงแลง นี่เพิ่นอยู่ อยู่แล้วครับ หลังจากที่เขาย้ายมาสถานที่ใหม่ อาจจะอยู่แล้วแหละ ผมว่าเอาครับปิดครับบ่รบกวนเพิ่นหลาย เฮาได้ย้ายมามันจำเป็นเนาะช่วงนั้น ไฟตอมไฟแหละครับตอมไฟบ้าน ช่วงตีสี่ตีห้า มันเนื่องจากว่าเฮาตรงนั้นที่เฮาตั้งที่แรกนะมันใกล้บ้านเนาะเพิ่นมันไปตอมไฟบ้านเพิ่นแหละเนาะตอนช่วงตีสี่ตีห้า เฮาก็เลยต้องย้ายมาครับย้ายมานี่ครับ ทิศทงนา หันหน้าไปหาทงนาให้เพิ่นไปหากินที่ใหม่เนาะนี่ครับ ผมก็บ่ได้ลงมาหลายวันเนาะบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่มื้อนี้โอกาสดีเฮาก็มาอัปเดตให้พี่น้องชมกันเนาะนี่ครับ นี่ครับ ชมกันใกล้ๆครับ เพิ่นก็ทำงานแล้วล่ะครับเอา พอครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้พี่น้องชมกันต่อๆไปแล้วครับ ก่อนจากกัน สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ